สวัสดีครับวันนี้ก็ ทางทีมที่ติดตามหลวงตาบุญชื่นนะครับวันนี้ก็ของที่ได้รับบริจาคที่ได้รับอ่า อ่า ถวายนะครับที่หลวงตาที่ญาติธรรมถวายหลวงตาบุญชื่นมาครับเราก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับที่เอามาก็ได้แบ่งเอามาที่โรงเรียนนะครับธรรมิกวิทยานะครับโรงเรียนที่มี เอ่อซึ่งวิชาความรู้และการประพฤติในความดีนะครับ ตำบลสะพังอำเภอเขาย้อยนะครับจังหวัด เพชรบุรีนะครับเนาะ ไปดูนะครับว่าเราจะทำเอาอะไรมาบริจาคที่นี่ครับมูลนิธิธรรมิกชนนะครับเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยนะพระบรมชา ชู บรมราชูปถัมภ์นะครับขอโทษนะครับเด้อครับนี่ก็โรงเรียนธรร มิกวิทยานะครับสอนคนตาบอดนะครับนะ แล้วก็มีของนะครับ
จะเอาอะไรลงมั่ง
อ๋อนี่ก็มีรูปด้วยใช่ไหมนี่ก็ ครับนี่ก็ของนะครับที่เราเอามา อ่าของที่ได้ อ่ามาจากอ่าญาติธรรมที่ถวายให้หลวงตาบุญชื่นนะครับเราก็ได้แบ่งมาบริจาคให้โรงเรียน สอนคนตาบอดนะครับที่นี่นะครับเนาะ อ่าเป็นขนมนมเนยนะครับ แล้วก็เป็นพวกน้ำอัดลมด้วยนะครับแบ่ง กันนะครับเนาะ
ขายยังไงได้ขายตัวตรง
ครับอันนี้ก็ เจลแอลกอฮอล์ด้วย อ่า นะครับก็สิ่งของเป็นนมนะครับสักส่วนมากนะครับเป็นนมแล้วก็พลาสเตอร์ติดแผลด้วยนะครับ หลายท่านนะครับเราก็ได้มาก็ แบ่งปันกันหลายที่นะครับเนาะ อันนี้ก็มาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับ
อะไรอย่างนั้นเริ่มมีอ่ะ
พี่ว่าเขาไม่ได้ออกให้นะ อันนี้เป็นอะไรบ้าง เป็นนม
อันนี้อะไรมุก เจลสเปรย์
น้ำดื่มรอบนี้ไม่มีมา
ที่เอาน้ำมาลงกี่เที่ยวครับผม
สี่ค่ะ สี่เที่ยว
สี่ครับ เนาะอ๋อ
สี่สี่คันรถอะค่ะ
เสียดายเนาะไม่ได้ถ่ายผมไม่ได้ถ่ายผมไม่รู้
อ๋อไม่ได้ตามมาเนาะ
ครับ ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะน้ำก็สี่สี่สี่รถสี่คันรถเนาะ
สี่คันรถอะค่ะ ค่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุ
แต่ว่าน้องที่คนที่เอามาลงอ่ะจะถ่ายรูปไว้เนาะ
อ่า
ใช่ใช่ถ้าได้ให้เขาแชร์ภาพให้อ่ะ
ครับครับครับ อืมใช่ใช่ได้ได้ ได้โอเคไม่เป็นไรนะครับเนาะขอบคุณด้วยนะครับเนาะ
นะคะมาเติมเต็มให้กับน้อง
นี่ก็เที่ยวนี้ก็เป็นนมนะครับเป็นนมแล้วก็มียามีสเอ่อเจลแล้วก็สเปรย์แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ
ๆรวมมาเป็นยารักษาโรคก็ได้เนาะ
นะครับเป็นยาพวก รักษาโรค
เราไม่ต้องหรอกเอาพวกยารักษาโรคอะไรแบบนี้
ครูแมวย้ายครูแมวย้ายไปแล้วเพราะว่าแกไม่มีคนดู
น้ำก็สี่คันรถนะครับแต่น้ำเก็บไปแล้วนะครับเนาะ
อ๋อเรียนเรียนครูแมวมาแล้ว
เออ
บ้านแหลมเหรออ๋อ
เดี๋ยว ไก่ไก่ต้องนั่งข้างนี้กลับไปหลวงตาแล้ว
อันนี้ก็ของทุกอย่างนี่ก็คือได้มาจาก
ได้เลยบอกว่าเราบอกหลวงตานะ
ญาติธรรมที่ถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับ
ของเด็กตาบอด
แล้วทางทีมคณะก็ได้เอามาบริจาคให้โรงเรียน
ทั้งหมดเลยโรงเรียนที่อยู่เรียนที่อยู่ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
สอนคนตาบอดนะครับนะที่
ของฟรี ถามว่าโรงเรียนระยางโตเนี่ยเราได้บ้างก็ว่า
อำเภอ เขาย้อยนะครับ
นะคะท่านมอบที่ดินตรงนี้ให้หลังจากนั้นที่เห็นเป็นอาคารเนี่ยเราสร้างโดยการทอดผ้าป่าสร้างโรงเรียนก็ตามนี้นะคะ
อันนี้เอาไปเด็ก ไอ้พวกแบบนี้
ทุกที่ที่เกิดขึ้นที่ตรงนี้เราไม่ได้
ที่บ้านหมอปลา
ไม่ได้มีเงินสร้างเลยเราทอดผ้าป่าบ้างเทศมหาชาติบ้างนะคะ
อันนี้เอาไปให้เด็ก ก็อย่างเดิม
ทำให้เราได้อาคารเหล่านี้ก็ถ้าของทุกอย่างเราบริจาค
ไอ้รถก็ถ่ายได้นะคะ ไอ้ดำๆนั่นแหละ
จะบอกว่าเราเนี่ยถ้าไม่เอามาให้เพื่อนเราไม่มีแรงพูดบางทีเราก็ขอให้น้องรู้นะใครโทรมามาเลี้ยงอาหารเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยวันนี้เราขาดอันนี้อันนี้นี้นะ แต่อันนี้เออหลวงตาได้บรรทุกนมน้ำที่จะบอกว่าที่ที่ได้น้ำเยอะตั้งแต่โควิดมาเราไม่มีน้ำเลยนะ น้ำมันใช้แล้วมันลงไปนะเรากินกันทุกวันเนาะ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเด็กๆ
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวน้องเฉพาะนี้นะมารับหน่อยหนึ่งนะคะเราก็จะไม่ให้น้องใช้คิดเยอะ ประมาณหกสิบแต่ตอนนี้น้องทยอยเข้าเพิ่งเข้ามาสี่สิบเมื่อเวลาเป็นโควิดถูกไหมคะเราต้องเข้าตูมเดียวไม่ได้พอเข้ามาต้องกักตัวก่อนพอครบกำหนดแล้วถึงมารวมแล้วก็มาใหม่อีกรอบ น้องตาลกลุ่มนั้นทั้งเส้นลูกเดี๋ยวมารับของหลวงตาบุญชื่นเลยครับ ทั้งหมดเลยพี่นายด้วยเดินมาแป๊บเดียว เออรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมลูก หลวงตาเอาน้ำให้เราทั้งหมดสี่คันรถใหญ่ๆแล้วตอนนี้นม
เข้าแถวเราแล้ว แต่เข้าแถว
แอลกอฮอล์เยอะมากลูก ไปเราอยู่ข้างในเราอยู่ในเต็นท์ ใช่ถ้ามันไม่ติดเราอยากจะพาไปแต่ทีนี้มันไปไม่ได้หรอกลูกคนคนสายตาเยอะ
นี่พวกเราไปยืนด้านหลังกับเด็กหรือเปล่า
จะบอกว่าต้องต้องอยู่รอบนอก ชักเกี้ยวสไลด์ไปนู้นหน่อย
พรุ่งนี้คิวแรกหกล้อรองแล้วมานี่เลยนะครับ
แล้วนั่นลูกต่อจากชักเกี้ยวเอา
น้ำนะ น้ำน้ำอีกคันหนึ่งอ่ะ
นี่แหละ
คิวแรกเลยนะครับพี่ อันนี้ใบใบ
ได้ใช่ไหมคะ
อนุใบหนึ่งใช่ไหมของ
เนี่ยนะ
ยำมา
พี่รามมานี่
มานี่ เฮ้ยมายืนตัดสี
และ
มาเลย
อ่ะแล้วกล้องกล้องตัวอื่นนะ
อ่ะเดี๋ยว
อยู่ฝั่งเดียวไม่ต้องแยกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ พี่ถิ่นเป็นคนถ่ายดิ
ไปเลยแดงอะ
ครับอันนี้ก็นมนะครับ มา
ใช่พ่อ
นมที่ได้มาจากญาติธรรมที่ถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับเราทางทีมคณะก็ได้เอามา บริจาคให้โรงเรียนนะครับ สอนคนตาบอดนะครับที่อำเภอเขาย้อยนะครับเนาะ ก็เป็นสาธุบุญกุศลนะครับจาก อของบุญบารมีของหลวงตาบุญชื่น
เอาลงมาไล่ข้างล่างใครจะไล่อ่ะ
น่าไล่เลย ชิดี
โอเคไหมพี่ถิ่นโอเคไหมหนึ่งสองสาม
โอเคโอเค สาธุบุญกุศลนะครับเนาะ
โอเค
พรุ่งนี้ขอคิวแรกนะ
อันนี้
นะพี่จะรับ
ที่ลงเป็นแบบนี้นะ
แล้วก็พรุ่งนี้อีกน้ำอีก
จะได้ไม่ไกล ครับ
คันรถหนึ่งนะครับหกล้อคันหนึ่งนะครับมาลงที่นี่นะครับรวมทั้งหมดก็เป็นห้าคันนะครับเพราะลงไปแล้วสี่คันเนาะ
หลวงพ่อตาหลวงตาบุญชื่น ใช่
ขออนุโมทนา
วันนี้วันนี้อยู่ที่วัดสะพังที่เราไปทำบุญกันนะลูกอ่ะ
คุณครูคะหนูถ่ายรูปหน่อยขอ
อ่าได้เลยค่ะ
ขอถ่ายรูปอีกหน่อยครับ
อ่ะลูกค่ะพี่เขาถ่ายรูปอยู่
อ๋อ ในโรงเรียนสอนโรงเรียนตาบอดนะครับเนาะ
พี่หันมา ไปนครพนม
ขออนุโมทนาสาธุครับเป็นบุญบารมีของ
พันกว่าครับ
พันกว่าใช่ไหมพันกว่าลูกไม่ใช่เจ็ดร้อยละ
หลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะ
โอ้ยไกลกว่าขอนแก่นนะเนี่ย
เออเออใช่ใช่ใช่
ขอนแก่นแปดร้อยแปดร้อยโล
เอาถือนมดีๆลูกถือนมดีๆ โอเคอ่ะลูกอ่ะขอบคุณพร้อมๆกันครับลูก
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากันะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ ครับสาธุบุญครับผมสาธุด้วยนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุ
เอาไปลูกไปเอามาวางนี่ลูกเก็บไว้กินร่วมกันอ่ะไปลูกไปล้างมือแล้วขึ้นหอได้นะ
ขอบคุณครับครูเดี๋ยวพรุ่งนี้
ได้ขอบคุณมากลูกมาเติมเต็ม
ส่งมาให้ครูแรก
ครับนะ
พี่คิดว่าจะไม่ถึงเราแล้ว
ขอบคุณครับ
จะบอกว่ายังคิดเลยว่าที่เห็นว่าวันนั้นนะพี่ดูเพจแล้วเนาะไปวัดละมกรรมแล้วนึกในใจเอ๊ะโรงเรียนธรรมิกจะได้น้ำบ้างไหมนะเออหลังสุดท้ายก็เมื่อวานเนี้ย นายกสมควรเขาน้อยเข้ามาแจ้งมาแจ้งว่าเออเขาจะมีน้ำของตาบุญชื่น
ครับเออ
มามอบให้ที่โรงเรียนธรรมิกะวิทยาต้องขอบคุณหลวง
ครับ
ผม
ตา
คร
ติดต่อนายกอบตหนองชุมพลเหนือไว้ว่าให้เข้ามาติดต่อที่นี่ไว้ก่อนเลย
ับสาธุบุญกุศล
เออแต่ว่านายกของ อบตเขาย้อยอ่ะมาติดต่อไว้ทำให้พี่ทราบว่าจะต้อง
อ๋อ
มีมาให้ นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขัอบคุณค่ะ
คร บครับ ยินดีครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับเนาะ
เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะ
ครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะที่เราก็เป็นทีมคณะของหลวงตาเนาะ
ค่ะค่ะ อ๋อติดตามหลวงตาตลอดใช่ไหมคะ
ก็ดีใจนะครับ ครับผม
ค่ะ
เป็นบุญเป็นกุศล
เดินทางปลอดภัยนะคะดูแลหลวงตาดีๆจนถึงจุดหมายปลายทางนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสาธุครับ ได้บุญได้กุศลนะครับเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องบ่าวถินนะครับก็น้ำก็เอามาลงแล้วสี่คันรถตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับแล้วก็มีพรุ่งนี้อีก รถหกล้อคันหนึ่งนะครับจะได้เอามาลงที่นี่นะครับรวมทั้งหมดเป็นห้าคันนะครับวันนี้ก็มีเที่ยวนี้ก็มีขนมนะครับมีนมเป็นส่วนใหญ่นะครับมามอบให้ทางโรงเรียนสอนโรงเรียนตาบอดนะครับเนาะ ครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับอีกรอบหนึ่งครับครับสาธุครับยินดีเนาะถ้ามาเที่ยวหน้าจะได้ไหมเนาะ
สาธุค่ะสาธุสาธุ ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ก็เป็นบุญพวกเราแล้วถึงเราไม่ได้ไปเข้าหลวงตาก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว
ครับผมครับ ครับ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 ดีใจนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ อันนี้ก็อยู่ที่ช่องบ่าวถินนะครับขออนุโมทนาสาธุกับ ญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ถวายสิ่งของเป็นพวกนมพวกน้ำนะครับมาอ่าให้หลวงตาหลวงตาก็ได้ส่งมอบต่อนะครับบริจาคต่อทางทุกสถานที่ที่เขาอ่าเดือดร้อนแล้วก็ต้องการนะครับเนาะ ที่ช่วยเหลือสังคมเรานะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับสวัสดีครับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ